หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ว้าว มา
เดี๋ยวขอแนะนำนะคะ ด้านขวามือนะคะ จะเป็น ห้องอบซาวน่านะคะ ตัวนี้จะเป็นห้องอบซาวน่านะคะ
มีห้องอบซาวน่า
ตัวนี้เล่นไม่ยากนะคะ ตัวนี้แค่คุณเปิด on off นะคะ ตัวนี้ on off คือตัวทำระบบนะคะ ตัวนี้คือตัวเปิดปิดไฟนะคะ
ครับ
แค่สองตัวนี้เลยนะคะเขาจะปรับอุณหภูมิที่ สี่สิบ องศา ถ้าคุณเข้าไปนั่ง ถ้ารู้สึกร้อนหรือหายใจไม่ออกก็ออกมาพัก
ครับ
ห้าถึงสิบ นาทีแล้วเข้าไปใหม่นะคะ
ครับ
ส่วนด้านนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำจากุซี่นะคะ ด้านซ้ายเป็นน้ำร้อน ด้านขวาเป็นน้ำเย็นนะคะ หรือจะเปิดพร้อมกันก็ได้ค่ะ เพื่อความเร็วของน้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าเปิดได้ขีด เดี๋ยวป้าจะมี bubble bath ที่หนึ่งซองนะคะ
ครับ
เปิดให้ได้ขีดแล้วเดี๋ยวคุณเปิดเนี่ยค่ะ กดตรง bubble bath นะคะ bubble เนี่ยเดี๋ยวเขาจะตีฟองให้ค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะ ส่วนตัวนี้เปิดปิดได้นะคะ ตัวนี้บังแดดไว้ให้นะคะ เลื่อนได้เลยค่ะ ประมาณนี้ นี่ป้าบังแดดให้ก่อนร้อนมาก
ครับ
ส่วนด้านซ้ายมือของเราเป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำแบบ outdoor นะคะ ตัวนี้เปิดปิดไฟปรับแสงได้นะคะ ตามความมืดเลยนะคะ ตัวนี้
กระจกปรับแสง
ใช่เปิดไฟได้ค่ะตัวนี้
ครับ
ห้องน้ำจะเป็นประมาณนี้นะคะ
ครับ
ตัวนี้จะใช้สไตล์เดียวของญี่ปุ่น ตัวนี้ก็กดชำระล้างได้นะคะ ลูกเล่นอยู่ตัวนี้เลยค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เขาจะชำระล้างตามรูปภาพเลยนะคะ ถ้าคุณนั่งเขาจะเซ็นเซอร์นะคะ แต่ถ้าคุณมากดเล่นน้ำจะไม่ฝาดน้ำจะไม่ฉีดนะคะ
ครับ ครับ
ตัวนี้เป็นตัวเปิดฝานะคะ หรือว่าคุณจะจับมือเปิดได้นะคะ เพราะว่าเด็กเขาฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อไว้หมดแล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าถ้าคุณไม่เปิดก็ใช้ตัวนี้ได้เลย อันนี้เป็นตัวเดียวกับตัวด้านข้างนะคะ ที่เป็นรูปหยดน้ำ
ครับ
ตัวนี้ก็ปิดฝา ก็จะมีหนักเบาเป่าลมนะคะมีได้หมดเลย
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเราตรงนะคะ อันนี้เขาจะฉีดกระจายตามรูปภาพเลยค่ะ
ครับ
ส่วนด้านนี้จะเป็นระบบน้ำนะคะ ตัวนี้ที่เป็นสี่ปุ่ม ตอนนี้ป้ากดไว้ที่ฝักบัวนะคะ ให้เขาเด้งขึ้น ถ้าเด้งขึ้นหมดสี่ตัวคือสี่ก๊อกน้ำจะออกทุกถั่วหัววาล์วเลยนะคะ
อ๋อครับ
ตัวนี้ป้าปรับไว้ที่สีแดงก็คือน้ำของเราปรับไว้ที่ สี่สิบ องศาเหมือนกันกับห้องอบซาวน่านะคะ
ครับ
น้ำจะค่อยๆร้อนขึ้นตามตามลำดับเขา เพราะว่าน้ำจากท่อจะเย็นมาก จะค่อยๆปรับขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าคุณอยากอาบน้ำเย็นก็ปรับสีฟ้าขึ้นมาได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วด้านนี้ก็จะมีครีมอาบน้ำกับแชมพูนะคะ
ครับ
เชิญค่ะ
โอ้เราจะเข้าข้างในกันแล้ว
เชิญค่ะ
โอ้เราเข้าเต็นท์ใหญ่
ชอบมากเลยอ่ะอยากได้อ่ะอยู่กับป้าไหมลูก
<laughs>
ก่อนที่เราจะเปิดด้านในเราต้องปิดด้านนอกทุกครั้งนะคะ
อ๋อปิดซิปแล้ว
เพื่อเพื่อล็อกลมไม่ให้ออกทั้งหมดนะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นกระจกแก้วไวน์นะคะแล้วก็ไดร์เป่าผมมือจะอยู่ในลิ้นชักนะคะ ส่วนด้านนี้ปรับได้นะคะนี่เป็นไดร์เป่าผมเหมือนกันนะคะถ้าอยากนั่งเอาเก้าอี้ด้านนอกมานั่งได้นะคะ นี่ค่ะ
อืม
ส่วนนี้ก็จะมีน้ำดื่มกับเป๊ปซี่นะคะ ทานได้เลยนะคะเป๊ปซี่กับน้ำดื่มนะคะ เชิญค่ะ
เข้าไปในห้องนอนแล้วนะครับ
อันนี้พอดีเขาจะติดเตียงนวดนะคะจะต้องเอ่อเหลื่อมกันนิดนึงนะคะ อ่าขอแนะนำด้านขวามือก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ คุณพี่หญิงลองนั่งได้นะคะ ตัวนี้เป็นเตียงนวดค่ะนั่งได้เลย
คุณผู้หญิงลองนั่งเลยครับ มีเตียงนวดด้วย
จะขยับนิดนึงนะคะ ติดโอเคจะติด ขออนุญาตนะคะตัวนี้คือปุ่มปิดเปิดนะคะเป็นสวิตช์นะคะ โอเคเดี๋ยวคุณผู้หญิงกดตรงรูปคนเขาจะเป็นหลังไหล่คอนะคะ สี่ปุ่มเขาจะคนละรูปแบบนะคะแล้วก็ตรงกลางที่เป็นขีดนั่นคือระดับความความแรงนะคะ
เป็นไงแม่กิฟ เขานวดแล้วเหรอ
อืม
อ๋อนวดคอแม่กิฟด้วย
หลังไหล่คอเลยค่ะตัวนี้ตัวนี้จะเป็นฮีเตอร์นะคะฮีเตอร์นี่ใช้ได้จริงนะคะ นะคะมีสวิตช์เปิดได้เลยนะคะ
อืม ให้ความอบอุ่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะให้ความอบอุ่นก็จะมีระดับหนึ่งระดับสองนะคะใช้ได้จริงนะคะตู้นี้ถ้าเกิดว่า จะใช้ป้าแนะนำให้ใช้ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งให้ปิดพักไว้ก่อนแล้วเปิดใหม่นะคะ
ครับ
แล้วก็จอมอนิเตอร์ด้านนี้จะเป็นปุ่มเลื่อนขึ้นลงนะคะ
มีจอด้วย
ถ้าคุณจะใช้คุณกดปุ่มที่เป็นลูกศรเลื่อนลงคุณก็กดได้เลยเขาจะลงมานะคะ
ครับ
แล้วก็เริ่มจาก ค่ะโอเค
อ๋อ
เริ่มจากฝั่งนี้เลยนะคะจากรีโมทเลยนะคะนี่เป็นรีโมทแอร์นะคะ
อ๋อแอร์อยู่ไหนครับแอร์อยู่นั่นเหรอ
มาปรับไปที่สิบแปด ตัวนี้เลยค่ะ
อ๋อแอร์อยู่บนนั้น
ค่ะแล้วก็รีโมทตัวนี้เป็นไฟด้านนอกนะคะรอบนอกนะคะทั้งหมดเลย
อ๋อ รีโมทไฟ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ไฟเอ่อข้างระเบียงนะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นตรงที่ว่าเป็นเสาสีขาวค่ะมุมซ้ายกับมุมขวาของระเบียง
อ๋อครับ
ส่วนตัวนี้จะเป็นรอบ bubble นะคะเนี่ยค่ะ รอบ bubble เลยนะคะ
อ๋อเป็นไฟรอบห้อง
ใช่ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโคมไฟนะคะ เดี๋ยวป้าให้มาดูตัวนี้ชอบติดติด ติดมั่งไม่ติดมั่งโอเค ตัวนี้เป็นแท่นชาร์จสามารถวางโทรศัพท์ได้นะคะแต่ว่าเป็นบางรุ่นนะคะ
ครับแชทมือถือได้
แต่ว่า ใช่ค่ะแต่ก่อนคุณจะชาร์จคุณก็ต้องเปิดโคมไฟทิ้งไว้ก่อนแล้วค่อยวางแท่นชาร์จนะคะไม่งั้นเดี๋ยวระบบไม่ทำงานนะ
ครับ
ส่วนตัวนี้เป็นไฟขอบนะคะ เสียบได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะด้านข้าง
อ๋อเป็นไฟตกแต่ง
ใช่ค่ะ ตอนคืนจะสวยมากเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสเสียบเหมือนได้เลยนะคะ
มีต้นคริสต์มาสด้วย
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ เสียบด้านนี้เลย
ครับ
เดี๋ยวลองเสียบให้ดูค่ะประมาณนี้ค่ะ
อืมครับ
น่ารักน่ารักเผื่อเด็กชอบนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นลำโพงบลูทูธนะคะ
ครับ
ลำโพงบลูทูธตัวนี้เขาเชื่อมต่ออยู่กับจอมอนิเตอร์อยู่แล้วนะคะ
เชื่อมต่อกับจอนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ คือเขาเชื่อมต่ออยู่แล้วค่ะแต่ถ้าคุณอยากเปิด
ครับ เพลงอย่างเดียว
โทรศัพท์ ใช่ อยากเปิดเพลงอย่างเดียวในโทรศัพท์ ตัวนี้จะมีตัวเปิด power อยู่นะคะ เปิดของเขาได้เลย แล้วก็เริ่มจากรีโมทต่อไป อันนี้เป็นเตียงนะคะ รีโมทเตียงนี่ปรับหัวเตียงท้ายเตียงได้นะคะอันนี้ยกตัวอย่างอย่างปลายเตียงก่อนนะคะ
อ๋อเตียงขยับได้
กดค้างไว้นะคะเขาก็จะขึ้น
อุ๊ยไบร์ท เตียงขยับได้ด้วย
อ่า แบบเผื่อคุณอยากพักขาหรือว่าพักเอ่อหลังอะไรเงี้ยค่ะหัวเตียงก็กดกดแช่ไว้
ครับ หัวเตียงก็ยกขึ้นได้
ใช่ค่ะ เหมือนกัน แล้วก็คุณก็ปรับตามรูปภาพนี้ได้เลยนะคะ
ครับ
อันนี้จะเป็นรีโมทจอมอนิเตอร์นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเปิดตัวตัวเอ่อจอมอนิเตอร์นะคะ กดตัวนี้ค่ะสวิตช์ตัวสีขาวก่อนนะคะ
ครับ
พอเขาขึ้นโอเคด้านนู้นเรากดตกลงปุ๊บ ใช้รีโมทตัวนี้เล่น
ครับ
เป็นตัวเล่นผ่านทางจอเลยนะคะ
ครับ เปิด YouTube เปิดอะไรได้
ได้หมดเลยค่ะ มี Netflix ด้วย
ครับ มี Netflix ให้ไบร์ทดูด้วย
โอเค
มีการ์ตูนด้วยนะ
option ในนี้หมดแล้วค่ะทีนี้เดี๋ยว ป้าจะขอสอบถามนิดนึง อันนี้คุณไม่ได้จองหมูกระทะไว้เนาะ
จองไว้พรุ่งนี้อะครับ
อ๋อของคุณสองคืนใช่ค่ะจองเป็นพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวป้าจะได้
ใช่
remark ไว้นะคะ
ครับ แล้วที่นี่มีสั่งอาหารหรืออะไรไหมครับ ไม่มีใช่ไหมครับมีหมูกระทะอย่างเดียว
ไม่มีเลยค่ะใช่ค่ะ
แล้วผมชงต้มมาม่าได้ไหมครับ
เดี๋ยวป้ากาน้ำมาให้ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอาถ้วยมาไว้เนาะเผื่อเด็กหิวนะคะ
ครับ
อันนี้อาหารเช้าป้าจะเริ่มเสิร์ฟที่ห้องนะคะ ตั้งแต่แปดโมงถึงเก้าโมงเช้าในห้องที่ห้องเลยจะทานด้านนอกหรือด้านในก็ได้
ครับ ครับ
เอาสะดวกที่คุณตื่นค่ะพร้อมรับกี่โมงดี แปดถึงเก้าโมงเช้านะคะแปดโมง
แปดโมงครับ
ได้อ่าป้ามีกาแฟโกโก้นะคะ ของเด็กนี้เดี๋ยวป้าให้โอนตินนะคะ
ครับ เอาโอวัลติน
ค่ะ โอนตินสองเนาะเอ่อของคุณผู้ชายเป็นกาแฟหรือโกโก้ดีคะ คุณผู้ชายค่ะ
เอาโกโก้ครับ
โกโก้คุณผู้หญิงเป็นโกโก้โกโก้เป็นโกโก้สองนะคะโอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ มีอะไรเรียกได้นะคะ
ครับ
ส่วนจอถ้าเปิดไม่ได้เดี๋ยวตอนเดี๋ยวหมูกระทะมาค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ลูกชายเข้ามา
ครับ
สอนวิธีการใช้งานอีกทีนึงนะคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ